ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เอ้านี่สักแต่ว่าจะขอโทษแล้วก็ไปเลยเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ก็แค่เด็กใหม่มาสาย
ไม่มีความรับผิดชอบ นี่ขนาดเพิ่งมาวันแรกยังขนาดนี้ แล้วต่อไปจะขนาดไหน
ไปเถอะ
หายไปไหนเนี่ย เมื่อเช้าฉันก็เอามานี่นา
เชิญครับ
แฟ้มงานที่บอสเซ็นอนุมัติแล้วบีมเอากลับไปทำต่อนะคะ
อ๋อ ได้สิครับ
ทำหล่นซะได้ บีมนี่ซุ่มซ่ามจริงๆ ขอตัวนะคะ
บีม ฝน คราวหน้าก็พยายามมาให้ตรงเวลาหน่อยนะ มาสายแบบนี้มันไม่ดีต่อพวกเธอเองด้วย
ทำไม ไม่พอใจฉันเหรอ เอาสิแกก็ตบฉันเลย สิตบฉันเลย เธอจะได้รู้ว่าถ้ามันเล่นกับคนอย่างฉัน เธอจะโดนอะไร
พอเถอะค่ะ อย่าทำแบบนี้เลย
บีม เธอขโมยผลงานฉันไปทำไม
อะไรของแก อย่ามาพูดมั่วๆนะ
พูดมั่วๆเหรอ ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจ
นี่ อย่าทะเลาะกันเลยนะ ถ้าบอสมาเห็นเข้า เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่บีมเขา
จำไว้นะ คนสำคัญทำอะไรก็ไม่ผิด
ว่า เธออย่าไปทำอะไรให้บีมไม่พอใจเลยนะ ถ้าเธอยังอยากทำงานอยู่ที่นี่นานๆ
ทำไมล่ะคะ
เพราะบีม เขาเป็นน้องสาวของท่านประธานยังไงล่ะ
ฮะ น้องสาวของท่านประธาน
ฉันเองก็เพิ่งรู้ เพราะท่านประธานเพิ่งบอกมา
เพราะ หยกนั่นเหรอคะ
นี่เธอรู้ด้วยเหรอ
บีม แล้วแกไปเอาหยกนั่นมาจากไหน ทำไมใครๆก็ต้องกลัว
หยกนี่น่ะเหรอ
เอ้ายายนี่ สักแต่ว่าจะขอโทษแล้วก็ไปเลยเหรอ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก ก็แค่เด็กใหม่มาสาย
ไม่มีความรับผิดชอบ นี่ขนาดเพิ่งมาวันแรกยังขนาดนี้ แล้วต่อไปจะขนาดไหน นี่เธอจะบอกว่าหยกนี้เป็นของเยวาน่ะเหรอ
ก็ใช่นะสิ นั่นเป็นหยกของคุณแม่ฉันนะ
คืนหยกให้วาเขาเถอะบีม
คนอย่างแกน่ะเหรอ จะเป็นญาติกับท่านประธาน
จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่เธอ แต่หยกนั่นจะยืนยันทุกอย่างให้ฉันเอง เอาคืนมานะ
แต่สำหรับฉัน มันก็แค่ขยะ
เธอทำแบบนี้ทำไมบีม
นี่มันอะไรกัน
บอส
นี่สรุปคุณไม่ใช่น้องสาวผมเหรอบีม
เออ
ผมอุตส่าห์ให้คุณลูกหมูคอยดูแลเอาใจคุณ เพราะคิดว่าคุณเป็นน้องสาวแท้ๆแต่ไม่คิดเลยว่าผมจะมองคุณผิดมาตลอด
บีมขอโทษค่ะบอส บีมเห็นมันตกอยู่ที่ถนน ก็เลยเก็บมาแค่นั้นค่ะ
จริงค่ะ เราพวกเราก็ไม่มีเจตนาที่จะหลอกบอสเลยนะคะ
ผมไม่สามารถให้อภัย คนที่ใช้ประโยชน์จากหยกประจำตระกูลของครอบครัวผมได้ ผมขอไล่พวกคุณออก
ไล่ออก บีมทำผิด บีมก็ยอมรับแล้ว บอสอย่าไล่บีมออกเลยนะคะ จะทำโทษ หรือจะตัดเงินเดือนบีมหรืออะไรก็ได้ บีมขอร้องนะคะ
ใช่ค่ะ พวกเราผิดไปแล้วจริงๆค่ะบอส
พวกคุณสองคนรีบไปเก็บข้าวของซะ ก่อนที่ผมจะโมโหไปมากกว่านี้
เห็นไหมบีมไอ้การที่แกอยากเป็นน้องสาวของบอสเนี่ยมันพาฉันซวยไปด้วย
แกเองก็ชอบไม่ใช่เหรอ ที่มีคนเกรงใจ แกถึงได้เอออไปกับฉันอะ
อย่าโทษกันเลย ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าพวกเธอทำตัวเองกันทั้งนั้น
แต่
ไปสิครับ
ค่ะไปก็ได้ค่ะ
นี่ วาเป็นลูกของแม่แก้วจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะหยกนั่นแม่เป็นคนให้วามาเพื่อมาตามหาพี่ชาย
วาคือน้องสาวพี่จริงๆด้วย ต่อไปนี้พี่จะดูแลวา จะไม่ให้ใครมารังแกวาได้อีกแล้วนะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีก